อันแรกส่งของ อันที่สองส่งธนาณัติอันที่สามส่งจดหมาย สีแดงไปรษณีย์ไทย
อ๋อ นี่คือนิ้วก้อยเหรอ กูนึกว่าไก่
แล้วทำไม
นิ้วก้อย
นี่
ได้ปะ
รอดูเลยกูขอถามคนที่ดูพรีเมียร์ว่ามันรู้จัก Top Spin หรือเปล่า ขอถาม โอ้ my god สวัสดี
โอเค
โอเคครับ
กลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับ PlayFromHome แม่งไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง
อยากเจอแล้วว่าอยากเจอแล้วว่าเอ้ยแต่ว่าจริงๆอันนี้น่าจะเป็นพรีเมียร์ด้วยเนาะคลิปนี้
ใช่ใช่วันนี้เราจะมาเล่นเกมวาดรูปทายคำด้วยเมาส์
เนี่ย
ใช้ปากใช่ไหมเอาวาด
ตัด insert ไปนะ พี่ก้องทำอย่างนี้นะ
โอเคเรากลับมาเล่นรอบสองเนาะแต่ว่ารอบเนี้ยง่ายขึ้นละ เพราะว่าเราจะมาเป็นธีม เราจะให้วาดรูปแล้วทายชื่อแบรนด์ให้ถูกต้อง
ครับผม
เดี๋ยวเราจะสุ่มแบรนด์มาให้แต่ละคนวาด คนที่เหลือให้แย่งกันตอบโดยการยกมือขอตอบ แต่ว่าทายได้แค่คนละครั้งเท่านั้นผิดแล้วผิดเลย ถ้าวาดครบ1 นาทีแล้วยังไม่มีใครตอบถูกเลย คนวาดจะโดนติดลบ1คะแนน
เมาส์ผมนะ เมาส์แบบ100 บาทอ่ะ
พี่ก้องหนูว่ามันไม่ได้อยู่ที่เมาส์มันอยู่ที่ข้อมือ พี่ก้องอาจจะสะบัดไม่ค่อยเก่ง
แต่ผมว่าถ้าเรื่องข้อมือเนี่ย
พี่ก้องไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
วันนี้พิเศษนิดนึง เรามีรางวัลให้สำหรับผู้ชนะเนาะ
รางวัลอะไรอ่ะ
ตั้งพีดีป๋าเดี๋ยวจะให้เป็นเงิน 500 บาท
โอ้
จริงปะเนี่ยอย่ามาหลอกกันนะครับพี่
ถึงแม้ว่าเพื่อนๆ จะไม่ได้เงินรางวัลแต่เล่นไปด้วยกันได้ เวลาเราวาดอยู่เพื่อนๆก็ทายมาในคอมเมนต์นี้ได้เลย
เผื่อคนที่ได้รางวัลเขาจะเจียดรางวัลให้ไง
คนพิมพ์ถูกคนแรกไทม์ไลน์มันมีอยู่นะฮะใน Facebook
ตอบเยอะๆตอบเยอะๆเดี๋ยวเราจะทักไปนะครับ
โคตรจริงจัง
แต่แก้วแก้วแก้วสักอย่างมึงพูดจะได้ทุกคนทุกคนแล้ว
แก้วเหรอ
เอา
เบียร์ไหมเบียร์เบียร์
ตบแล้วเหรอ
อะไร
อันนี้คือไม่เอาเหรอ อันนี้คือไม่เอาใช่ไหมคุกกี้เหรอ
อะไรเนี่ย
วิ
เฮ้ยผมรู้
30 วิอีก30 วิ
โอ้ยสนจะวิ่งเหรอ
รู้ตอบดิ
โดนัท
เฮ้ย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 รู้แล้ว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 
จุ๊บแจนยกก่อนอ่ะจุ๊บแจนตอบว่า
แมคโดนัลล์แล้วกัน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นแมคโดนัลล์
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายกูนึกว่าตอนแรกพี่ก้องอ่ะจะว่าตัว M M เสร็จมีตากูงง
ห้ามมีตัวอักษรจำไม่ได้เหรอ
500กูไปละ
ชนะ
ตอบว่า
โคอิเตะคือไอเนี่ยชานมแล้วก็เนี่ยไข่มุกไอสีดำๆเนี่ย
เราไอ้นกข้างๆคืออะไร
ไอข้างๆตัดออกไปก่อนคือมันมาทีหลัง
โคยแต่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เห็นไหมกูอ่ะกูว่าเป็นนิ้วก้อยใช่ปะก้อยนิ้วก้อยใช่ไหม
ก้อย
อ๋อ นี่คือนิ้วก้อยเหรอ กูนึกว่าไก่
นิ้วก้อย
นี่คิดว่าเป็นไฟกับไก่กู
นิ้วก้อยมันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ
ทำไมนิ้วก้อยถึงเป็นโคอิเตะวะ
KOI ก้อย
อ๋อ
มันชื่อแบรนด์ KOE ไม่เหรอ
อะไรอ่ะ
เครียดจังวะ
นม
ไม่เหมือนเหรอวะ
เห็นเป็นนมอ่ะ
แว่นกูเห็นแว่นกูเห็นเป็นแว่นเอ้าลบทิ้งด้วยมั้ง
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอบว่า
ดังกินโดนัท
เป็นคำตอบที่ ผิดยังไม่ถูกยังไม่ถูก
Krispy Kreme
เออเออเออ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
รู้แล้วว่ามันต้องเป็นโดนัทสักอย่างหนึ่งก็เลยคิด Krispy Kreme แล้วกันเพราะผมชอบกิน Krispy Kreme ครับ
กูจะวาดโดนัทให้มันต่างกันยังไงก่อนแต่ละแบรนด์
คือมึงวาดวงกลมมาอย่างเงี้ยคือกูไม่ได้คิดถึง Krispy Kreme เลยกูคิดถึง Pepper Lunch อะไรอะถึงได้คิดถึงของหวานนะกูเครียดแล้วเนี่ยคะแนนก็ยังไม่ได้เลยสมมติกูได้วาดแล้วกูติดลบด้วยอะ
เฮ้ยห้ามเขียนตัวเลข
พิซซ่าฮัทจบเลย
นี่ต้นไม้หรือเปล่าต้นไม้
ลาซาด้า
ว่างเปล่าเหรอขอว่างเปล่าเหรอ
อะไรวะ
หัวใจแหละ
กูค้างเหรอ
ยกมือ
บอลตอบว่า
ลาซาด้าเหรอ
ทำไมลาซาด้าวะ
ไม่รู้อ่ะไอหัวใจมันคล้ายๆลาซาด้ากระเป๋าข้างล่างคือช้อปปิ้งปะ
ไม่ไม่ไม่
คำตอบบอลนะลาซาด้าเป็นคำตอบที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกต้อง
จะตอบแล้วไอ้
บอลบอลเก่งมากอ่ะ
โอ้ย
เอา
ไม่เหลือแค่ครึ่งรถเหรอ
โอ้โห
ทุกคนพูดเลยหน่อยดิ ช่วยกันหน่อยดิ
ไม่อยากพูดแต่
แชร์ไอเดียหน่อยดิ
บรรยายไม่ถูกตอนเนี้ยว่ามันคืออะไร
ซ่อมเหรอ
ทำไมมันตอบไม่ได้วะ
ตอบบอลอีกแล้วบอลอีกแล้วโอเคบอลตอบว่า
Grab
Grab เหรอ
ใช่ปะมันเป็นแบบจักรยานมีของกินอยู่ข้างหลัง
เป็นคำตอบที่
ใช่ไหม
ถูกต้อง เก่งจัง
สามแล้วทุกคน
ช้อนซ่อมเหรอ
แม่งจะไม่ใช่ Puenlen แล้วบอลเล่นแล้วตอนเนี้ย
ใช้สีเขียวแล้วก็มอเตอร์ไซค์
ไอ้กลมๆนี่คือมอเตอร์ไซค์ถูกไหม
มอเตอร์ไซค์กูมี Grab Car ด้วยนะเนี่ย
แม่งแบรนด์แม่งก็ไม่ได้ยากนะก็ใช้อยู่ทุกวัน
ใช้อยู่ทุกวันเลยเหรอ
เกือบทุกวันแล้วกัน
โอ้ยทุกวันของจริง
งั้นพี่ต้องมีอันนี้แล้วพี่ต้องมีอันนี้แล้วพี่ต้องมีอันนี้แล้วบัตรเครดิต Tomorrow นะครับทุกคน
ไอ้บัตรเครดิตกูก็ใช้เหมือนกันหักตรงหักแต้ม
ไม่แต่อันเนี้ยมันต้องใช้ของ Tomorrow เลย เพราะไอ้แบรนด์ที่เราเล่นกันมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อกี้มีอะไรนะ Krispy Kreme
Krispy Kreme
เต Grab Lazada อะไรพวกเนี้ยแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่จะเล่นกันต่อจากนี้ด้วย ถ้าเกิดพี่ใช้บัตรเครดิต Tomorrow นะ พี่จะได้รับเครดิตเงินคืนไปเลย 15%
โอ้
15%เลยเหรอ โอ้ปกติของกูมันแค่แบบ1%เองนะ
เออใช่ใช่เจนก็ใช้บัตรที่มัน1%เหมือนกัน cashback คือ1%
แต่อันเนี้ยคือใช้แบรนด์พวกนี้นะ กับบัตรเครดิต Tomorrow คือรูดไปแล้วได้เลย 15%เราซื้อของ Lazada 1,000เราไม่ต้องใช้คูปองอะไรเลยนะ
ลด150 บาท
ไม่ต้องไปกดโค้ดคูปอง voucher เลยนะ ปลายเดือนได้เงินคืนมา 150 บาท
โคตรเยอะแน่เอาจริง เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบมันใกล้ตัวจริงๆอ่ะ
คืออย่างน้อยอะได้กับ Grab อะกูคุ้มแน่นอนอะถ้ากูใช้กับ Grab อะ
พรุ่งนี้กูอยู่บ้านกูแก๊ปรัวๆเลยแล้วกูก็ตัดบัตรเดี๋ยวตัดบัตรกูไปไม่ได้เลย
เนี่ยตอบโจทย์เลยตอบโจทย์
ใช่
แล้วสมัครยังไงอ่ะมึง
ขั้นตอนการสมัครเนี่ยง่ายมากโหลดแอป Tomorrow กรอกข้อมูลต่างๆลงไปใช่ป่ะแล้วก็อัปโหลดสลิปเงินเดือนแล้วก็รอ1อาทิตย์ติดตามในแอปเลยเนี่ยถ้าสมมติว่าปกติเหมือนสมัครบัตรเครดิตอื่นๆนะส่วนใหญ่เขาก็ต้องส่ง Messenger มาให้เราเซ็นเอกสาร
ไม่ต้องส่งเอกสารแล้วใช่ไหมไม่ต้องส่ง hard copy
ไม่ต้องส่งเอกสารแล้ว
สมแบบชื่อแบรนด์อ่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอันเนี้ยกดโหลดเลย
พี่บุญมึงไม่ได้รู้มาก่อนใช่ไหมสี่แบรนด์เนี่ย
พี่ส่งสคริปต์มามึงเนี่ยรู้ก่อนหรือเปล่ามึงนั่นแหละมึงได้ถามกูคนเดียว
เออ
เหมือนเราตักข้าว
กูคิดถึงเคปเค้กอะ
DHL เหรอ
วาดอะไรของมึงวะ
ช่วยหน่อยทุกคนอันนี้ไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งทุกคน
กูยกก่อนแล้วกัน
พี่ก้องตอบว่า
บาร์บีคิวพลาซ่า
สีเขียวใช่ไหม
ตอบบีก้
สีเขียวแล้วเนี่ยมันเป็นหัวตอนแรกกูตอบหัวมังกรอ่ะ
ไหนวะหัวมังกร
นี่ไงไอ้สามหัวเนี่ยหัวมังกรเนี่ย
อ๋อ
ใส่มงกุฎปะใส่มงกุฎ
ใส่มงกุฎอ่ะ
มาต่อเร็วว่าต่อเร็วบอล
10 วิสุดท้ายบอล
โอ้
หมดเวลา
ขอทายมั่วละกัน
จะตอบมาว่า
โอ้พูดของบางอย่างเนาะแต่บอลใช้สีเขียวก็เลยเลือกโลตัสอ่ะ
ตอบ
ต่อยก็มองว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นบิ๊กซีแล้วกัน
พวกมึงอ่ะพลาด message สำคัญที่สุดในภาพนี้ไปเว้ย
บุญตอบว่าบุญนะ
ท็อปแล้วกัน
ทำไม
ท็อปมันมาผิดทางแล้วกูว่า
เพราะมันมีสีเขียวอยู่นิดนึงมันมีสีเขียวอยู่ตรงโลโก้ของมัน
เนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยแก้วหมุนเนี่ย
เอาแก้วมาหมุนทำไม
โอเคมีคนตอบถูกใน3คนนี้
เฮ้ยมีคนตอบถูกเหรอ
ฮะ
คนที่ตอบถูกคือบุญ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
มันท็อปตรงไหนวะ
ไหนไม่ใช่สำคัญมึง
นี่มันคือลูกข่างทุกคน
ท็อปปิน
ท็อปสปิน
โอ้โห
ลูก
มึงไม่บอก
กูเลยกูขอถามคนที่ดูพรีเมียร์ว่ามันรู้จักท็อปสปินหรือเปล่า ขอถาม oh my god
นี้ได้ไหม
ต้องตอบว่า
บัตรและบิด
อ๋อนี่คือกระต่ายเหรอ
ใช่
มันคำตอบพี่ผิดพี่ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
อุ้ย
ต่อยว่าต่อเลย
โอ้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรกันสองคนวะพี่
โอ้ยตอบสิวะ
คุณตอบว่า
ไปรษณีย์ไทย อันแรกส่งของ อันที่สองส่งธนาณัติอันที่สามส่งจดหมาย สีแดงไปรษณีย์ไทย
ทำไมไม่เข้าใจกูวะ
เฉลยเฉลยอ่ะไหนต่อยลองวาดโลโก้ดิ
เฮ้ย True Wallet อะ
โอ้ยนี่ว่าแหละ
นี่คืออะไร
ทูนี่ทูทู
True
มันนี่ไง
Wallet คืออันนี้กระเป๋าตังค์เหรอ
อันนี้เป็นจดหมาย
โอ้จดหมายเหมือนกัน
มึงเห็นกระดุมไหมเนี่ยกระดุมเนี่ย
กระดุมอะไรโอ้เห็นเป็นน้ำลายที่เอาไว้แปะ
โอ้โห
โอ้โห
จิตรกร
อ่ะมึงมี accessory ด้วย
ไป
เราพูดเลยหน่อยไหม
ไม่พูดกูมีสมาธิ
มันจะเงียบไง
นี่เราทำคอนเทนต์อยู่นะเรา
เออ
ทุกคน
ทุกคนอยากได้ตังค์อ่ะ
บอลแม่งมาว่ะ ใส่หมวกแล้วแบบจิตรกรเข้าถึงว่ะ
ผมอะแวนโก๊ะเก่าพี่
จะบอกว่าดีมากทุกคน พี่ก้องค่ะ พี่ตอบว่า
BTS
เป็นคำตอบที่
มันสีฟ้า
ผิดครับบอยครับตอบว่า
MRT อ่ะ
มีอยู่สองอันละมึง
ถูกต้อง
โอ้ MRT สีน้ำเงิน
กูสารเน้นวาดคนอยู่บนดิน
ว่ามันอยู่ข้างบนด้วยนะ
ข้าวปะเนี่ยหรือแฮมเบอร์เกอร์วะ
มันเลื่อนลงไป
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
แข็งใส
ต่อยต่อยต่อยตอบค่ะ
After You เหรอ
ได้อยู่เหรอถูกต้อง
Signature จริง
Signature After You คือ honey toast ไม่ใช่หรอ
ถูกถูกแต่เข้าใจว่า
อันนี้โทษวาดยังไงอ่ะมันวาดยากแต่ว่าอย่างเงี้ยวาดง่ายกว่า
อุ้ยอุ้ยไม่มั่นใจอ่ะแต่แบบไม่น่าใช่
เนี่ยแล้วว่า
อะแต่มัน
ลืมวะ
สยามโอเชียนเวิลด์
มึง
กูก็เดานะเหมือนกัน
หลอกกูอะมึงหลอกกู
เฮ้ยจุ๊บแจนจุ๊บแจนเจ้าตอบว่า
ตอบว่าเป็นแอป Dolphin
เป็นคำตอบที่
อะไรวะ
อุ้ยตอนแรกเลยไม่กล้าตอบ
เป็น wallet ของเซ็นทรัลพี่ลองไปใช้ในท็อปดีได้คูปอง
ใช้ในท็อปใช้ในท็อป
คอมพิวเตอร์เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ ตอบว่า
JIB
อ๋อ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์
เออ
เป็นคำตอบที่
เก่งไปเปล่าวะ
ผิด
เอ้า ตอบ
มันตอบว่า
Shopee ดูเป็นกระเป๋าอยู่ในคอมอ่ะดูแบบออนไลน์อ่ะ
เป็นคำตอบที่
คิดว่าไม่ใช่อ่ะมันคงไม่ผูกกับ Lazada กับ Shopee หรอก
ถูกต้อง
ถามจริง
จริง
ไม่บอลตกใจว่าบอลตอบถูกเฉยๆเพราะบอลรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็น Lazada กับ Shopee ป่ะที่ผูกกับบัตรอ่ะสมมติมันผูกสองอันเลยเหรอพี่
อันนี้ก็คือ Shopee ก็คือได้เงินคืน 15%เหมือนกันเหรอ
ใช่
ลาซาด้าด้วย
ใช่
โอ้โห
จริงๆ แบรนด์ที่เรามาเอามาวันเนี้ย10 แบรนด์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้เงินคืนหมดเลย 15%
นี่แม่งเหนือความคาดหมายมาเลยนะตอนตอบนี่คือกูโยนแล้วนะกูว่าแม่งไม่ถูกหรอก
โปรมันแบบต้องยอมอะต้องยอมให้เขาเลย
แล้วก็มีแบรนด์อื่นด้วย ก็คือจะมี 15 แบรนด์ตามนี้เลย
เร็วจังเร็วจังเลย
ทุกคนนี่คือแบรนด์ต่างๆนี่ 15 แบรนด์นี่แบบได้เครดิตเงินคืน 15%หมดเลย เป็นอะไรที่แบบทุกคนใช้แน่นอนแล้วก็เอาตรงๆนะ cover ทุกสายจริงๆ คือเราอ่ะไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของเราเลยนึกออกปะ
คือเราใช้อยู่แล้วอ่ะ
คืนมาในรูปแบบ
เครดิตเงินคืนอะ
แต่จริงๆเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีให้เลือกเฉพาะรูปแบบเครดิตเงินคืน อาจจะเป็นรูปแบบคูปองก็ได้ จะเป็น e-voucher ของ Starbucks หรือเป็น e-voucher ของ Tops
โอ้โห
ทีนี้บางคนมีคำถามแล้วไม่ได้ใช้ 15 แบรนด์ทำยังไง Tomorrow เขาจะให้เราเลือกหมวดหมู่ทั้งหมด 3 หมวด ก็คือให้ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของเราในรอบบิลนั้น
โอ้ personalize ได้ด้วย
เราเลือกเลยมันจะมีทั้งหมด 8 หมวด ให้เลือกมา 3 หมวด 3 หมวดเนี้ยเอาเครดิตเงินคืนไปเลย 3%
มีตัวอย่างไหมอะพี่
มีร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ต การเดินทาง แฟชั่น ท่องเที่ยว บันเทิง ห้างสรรพสินค้า จริงๆที่บอกว่าไอ้15% cashback อะพวกร้านอาหารอะถ้าสมมติว่าเราเลือกหมวดไอ้3หมวดนั้นอะไอ้3% cashback อะเป็นหมวดอาหารอีก มันจะรวมกันกลายเป็น 18% cashback
โอ้
ได้ด้วยเหรอ
ใช่มันรวมได้
เฮ้ย
นะกูว่ามีคนโดนแล้ว
เลยไหมไปเลยไหม
กูว่ามี
โดนเลยไหม
จุ๊บโดนแล้ว
แต่ก็บอกเพื่อนๆนิดนึงมันก็จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ลองอ่านเงื่อนไขกันดูซึ่ง
มันไม่ได้ยากอะ
เอาง่ายๆคือใช้บัตรของเขาลองไปดูลองไปศึกษากันดูนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆมาแชร์กันในวันนี้ จริง ๆ ผู้ชนะของเราได้เงินรางวัลไป 500 บาทใช่ป่ะแต่จริง ๆ แล้วอะมันน้อยมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ Tomorrow เพื่อนๆไม่ต้องเสียใจว่าทำไมทายแล้วไม่ได้รางวัล เพราะว่าเราเอาสิ่งดีๆมาแชร์ให้ทุกคนแล้วก็คือไปสมัคร Tomorrow ได้เลย สมัครง่ายมาก เปิดผ่านแอปเหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่แบบวัย
ไปครับ
มันก็จะมีบางคนกลัวว่า เอ้ย ใช้บัตรเครดิต กลัวจะเป็นหนี้ กลัวควบคุมค่าใช้จ่าย ไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช้ไม่ดี
เพราะว่าเรามีแอป Tomorrow แล้วที่จะช่วยจัดการเงินให้เราได้ ก็เตือนรอบบิลได้ด้วยก็คือจบ
มันจะซิงก์กันด้วยได้ด้วย
ใช่จบในแอปเดียวเลย
เอาไปเลย500 บาท เย้
เป็นไง
จ้าเรายังไม่ได้คะแนนสักคะแนนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ตังค์จากบัตรเครดิตอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
คือกูคิดว่ามันโอเคจริงๆเมื่อเทียบกับบัตรที่ถืออยู่ จริง ๆ ก็คือสนับสนุนว่าใช้บัตรเพื่อให้มันเกิดประโยชน์อะเกี่ยวไหมแบบว่ามัน
เข้าใจ
มันดีกว่าแบบว่าเรารูดเงินสดไปอะไรอย่างงี้โดยที่มันไม่ได้มันจ่ายเท่ากันแต่มันมีผลตอบแทนกับไม่มีผลตอบแทน
ใช่
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ Play from Home ครั้งที่ 9 ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับผมเราก็เหงาๆแล้วก็ดู Puenlen เป็นเพื่อนไปก่อนนะครับรอ ที่เราได้ฉีดวัคซีนเรากลับมาเจอกัน
เจอกันนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
คิดถึงทุกคนนะครับ